ตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธของ ASUS rog นะครับที่ Computex ประเทศไต้หวันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีสินค้าอะไรน่าสนใจบ้าง ต้องบอกว่าเยอะมาก มาที่มุมนี้นะครับจะเป็นเรื่องของชุดน้ำแล้วก็ระบบระบายความร้อนต่างๆนะครับ และตรงนี้ฮะ ASUS ออกผลิตภัณฑ์ Thermal Pass ด้วย ที่สำคัญ <laughs> เขามีลายแบบนี้ให้อะ ลายสำหรับปาดซิลิโคนนะครับ เอาไว้เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะฮะคือเวลาคุณจะปาดซิลิโคนที่ CPU เนี่ยคุณก็ทาบมันลงไปนะแล้วก็หยอดซิลิโคนแล้วค่อยปาดมันก็จะเป็นรูปโลโก้ ROG สุดท้ายเอา CPU กดลงไปหาย แต่ก็เอาไว้ถ่ายเป็นกิมมิคนะก่อนติดตั้งอะไรเงี้ยเอาไว้เป็นโลโก้ ROG และอันนี้ครับเป็นชุดน้ำปิด 3 ตอนรุ่นใหม่นะครับ ROG Ryujin 3 แล้วก่อนหน้านี้มีรุ่นที่เป็นรุ่น 2 นะ อันนี้เป็นรุ่น 3 แล้วขนาด 360 ARGB นะครับ ความน่าสนใจของมันคือ พัดลมมันเป็นแบบแม่เหล็กนะฮะแบบนี้ครับปึ๊บ นี่ เวลาติดตั้งคุณก็ snap ลงไป นะฮะ นอกจากเรื่องของการติดตั้งที่ง่ายแล้ว สิ่งที่จะได้ก็คือเรื่องของสายสังเกตครับมันใช้สายเพียงเส้นเดียวนะในส่วนของพัดลมปกติแล้วเราอาจจะต้องใช้สาย 3 เส้นหรือ 6 เส้นถ้ามีไฟ ARGB แต่เนี้ยใช้สายเส้นเดียวเลยนะครับและ ตัวบล็อกก็มีอีก 2 เส้นตรงนี้นะครับแต่หลักๆมันจะลดเรื่องของสาย ของชุดพัดลมนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่น่าสนใจนะครับและ ที่กำลังจะเข้ามาก็จะเป็นสีขาวเพราะว่าตอนนี้มีสีดำอยู่นะแต่ว่าสีขาวเนี่ยเร็วๆนี้ได้เจอกันแน่นอนนะครับส่วนบล็อกเนี่ยก็จะมีหน้าจอ นะครับเหมือนกับรุ่น 2 แหละนะครับความแตกต่างหลักๆน่าจะเป็นเรื่องของชุดพัดลมนะครับที่เขาเป็นแบบแม่เหล็กนั่นเองนะฮะเดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะได้เห็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เน้นในเรื่องของการต่อสายที่ง่ายขึ้นและมีน้อยลงนะครับทำให้จัดเก็บสายง่ายและสวยงามมากขึ้นนั่นเองตรงนี้ใกล้ๆกันนะจะเป็นชุดบล็อก CPU ของทาง ROG เป็นตัว demo นะไม่รู้ว่าจะมีวางจำหน่ายเมื่อไหร่แล้ววางขายเมื่อไหร่นะครับซึ่งเห็นไหมอันนี้คือเขาทดสอบติดตั้งกับชุดน้ำเปิดนะครับ ปกติเนี่ยชุดนี้เราจะเห็นในเรียวจินนะเมื่อสักครู่ชุดน้ำปิดที่เราเห็นนะ มันเหมือนกันเลยนะครับแต่เนี้ยเอาไว้สำหรับ custom ติดตั้งชุดน้ำเปิดได้นะครับนี่คือเคส Hyperion GR 701นะครับเป็นสีขาวที่ไทยตอนนี้มีสีดำนะฮะก็สีขาวเดี๋ยวรอเลยฮะมีแน่นอนแต่จะมีมากน้อยแค่ไหนก็รอติดตามครับตามมาดูกันต่อครับนี่ครับตรงนี้เลยนี่คือจอ นะครับ540 เฮิร์ตซ์ เขากำลัง test ให้ดูนะครับคือทางซ้ายเนี่ยจะเป็น144 เฮิร์ตซ์และทางขวานะครับ540 เฮิร์ตซ์เรามาดูรายละเอียดนิดนึงครับนี่คือรุ่นของจอนะ Pro TG 248 QP ครับ จอตัวนี้เป็น Full HD ในส่วนของจออีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจก็คือจอขนาด 49 นิ้วตัวนี้นะครับ Resolution อยู่ที่ 5120 คูณ 1440 เป็น OLED นะครับ เป็นจอ curve 1800R 144 Hz ขยับมาใกล้ ๆ กันนะครับ ก็จะมีจอยจาก ASUS ROG นะครับ โดยชื่อรุ่นเนี่ย ROG Raikiri Pro นะฮะ ให้ดูดีไซน์ครับ ก็ลักษณะดีไซน์เนี่ยเป็น Xbox นี่แหละนะฮะ แล้วก็จะมีลาย ROG อยู่ ที่สำคัญดูด้านหลัง เราให้ดูปุ่ม โอ้โห มีปุ่มเพิ่มเข้ามา 1 2 3 4 ปุ่ม นะฮะ เอาไว้set up สำหรับการเล่นเกมหรือว่าใช้งานของเรา ให้เหมาะกับการใช้งานของเรานั่นเองนะครับ สำหรับใครสนใจเนี่ยเร็วๆนี้น่าจะมีจำหน่ายนะครับที่ประเทศไทย นี่คือการ์ดจอตัวเทพตัวท็อปพร้อมชุดน้ำปิด 3 ตอนครับ กับ ROG Matrix ซึ่งตัวนี้เนี่ยคือ RTX 4090 มาพร้อมกับชุดน้ำแบบนี้เลย การ์ดจอจะอยู่ข้างในนะ อันนี้เป็นบล็อกน้ำพร้อม cover ให้เรียบร้อย พร้อมสายยางให้เรียบร้อย และนี่คือหม้อน้ำครับ พร้อมกับพัดลม 120มิลลิเมตรจำนวน 3 ตัวมีไฟ RGB ด้วยนะครับเราให้ดูนิดนึงนะ เราหยิบมาให้ดูเลยแล้วกัน เราให้ดูฝั่งนี้แล้วกัน เพราะว่ามันต่อสายไฟอยู่ นี่คือสันการ์ดครับ เชื่อมต่อไฟเลี้ยง 16 pin ครับ แล้วนี่backplate ด้านหลัง โอ้โห หนักมากเลยเนี่ย นี่สวยครับ แล้วก็จะมีโลโก้ Matrix อยู่ คิดว่าเข้าไทยแต่ว่าน่าจะเข้าน้อยมาก นะฮะ เราวางไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวประกอบจริงกันดีกว่านะครับ นี่ก็คือ demo ที่เขาประกอบโชว์ให้ดูนะครับ ถือว่าเป็นการ์ดจอที่ ตัวท็อปจริง เพราะมันคือ RTX 4090 พร้อมกับชุดน้ำปิด ตัวใหญ่รุ่นใหญ่แบบนี้ 360มิลลิเมตรแบบนี้ครับ ใครที่สนใจก็รอดูครับ ว่าในไทยจะเอาเข้ามาสักกี่ตัว ต้องบอกว่ามันคือ limited จริง ๆ ครับ โอเค อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่จากทาง ASUS ROG อีก 1 ตัวนะครับ เป็นเรื่องของคีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ROG Strix Scope 2 RX ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็น Scope 2 ธรรมดานะครับ แตกต่างกันเรื่องของสวิตช์ตัวนี้สวิตช์จะเป็น Optical นะครับ RX Optical นะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ใช่รุ่นลงท้ายด้วย RX เนี่ยจะเป็นสวิตช์ NX Snow เดี๋ยวเราไปดูกันนะ แต่ตอนนี้เรามาดูกัน กับตัวนี้ก่อน เป็นแบบ full size คือสาวก ROG ชอบอ่ะ บอกเลย แล้วก็มีแผ่นรองข้อมือให้ โอ้ เป็นพลาสติกนะ อันนี้คือรายละเอียดสเปคของเขานะ นี่ ROG RX Optical นะ แล้วมาดูกันที่ขยับมานิดนึงครับ ตรงนี้จะเป็น ROG Strix Scope 2 96 Wireless แน่นอนว่ารองรับเรื่องของการเชื่อมต่อ Wireless นั่นเองนะครับ ตัวเนี้ยเป็น 96 ปุ่มนะ แต่ว่าอยู่ใน Form Factor TKL นะครับ ปุ่มจะเป็น Snow ครับ NX Snow นี่ ปุ่มสีขาวฮะ ฟังเสียงไม่รู้จะได้ยินไหม โอ้ยกดมันมือมากอะ แล้วก็จะมี scrolling ตรงนี้ฮะ นี่ กดปุ่มตรงนี้ แล้วก็อันนี้เขาจะเป็นตัวอย่างครับของปุ่ม มาให้ดูนะฮะ และอันนี้ก็เป็น layout นะ layout ของคีย์บอร์ดตัวนี้ครับ และตัวสุดท้ายอย่างที่บอกเป็น ROG Strix Scope 2 รุ่นธรรมดาแตกต่างกันเรื่องของสวิตช์เฉยๆนะฮะ ตัวแรกที่เราให้เห็น Scope 2 RX เป็นปุ่มแบบ RX Optical แต่ตัวนี้ครับเป็นปุ่มแบบ NX Snow นะครับ ปุ่มก็จะเหมือนกับตัว 96 Wireless เมื่อสักครู่แหละนะครับ จะเป็น linear นะ ปุ่มในการกด อันนี้น่าจะไม่ค่อยได้ยินเสียงหรอก เพราะว่า โอ้โห บรรยากาศเนี่ยคนเยอะมาก ASUS ตรงนี้ก็จะเป็นโซนพวกอุปกรณ์ gaming นะ แต่ว่าที่มันน่าสนใจคืออะไรเลยไหมครับ คือแผ่นรองเมาส์อันนี้ ผมให้ทายเลยอะ คุณคิดว่ามันคืออะไรจากเห็นอย่างเงี้ย มันเหมือนอาจจะแบบ เฮ้ย แผ่นอลูมิเนียม แผ่นรองเมาส์แข็งหรือเปล่านะครับ มันคือกระจก temper ครับ ชื่อว่า ROG Moonstone แล้วก็ เขา บอกว่ามันจะลื่นมาก นี่ฮะ นี่ โอ้โห คือใครต้องการแผ่นรองเมาส์แบบกวาดลื่นๆ กว้างๆอย่างนี้ฮะ แต่ที่มันน่าสนใจคือวัสดุ temper นี่แหละ สีขาวนะ อันนี้เขาก็จะมีสีดำที่โชว์อยู่ตรงนู้นนะฮะก็อันนี้ แหมแปลกมาก นี่คือ ROG Ally ครับ ซึ่งมันคือเครื่องเกมก็ได้ หรือว่าเป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้ เพราะว่ามันสามารถเข้าระบบปฏิบัติการได้เห็นไหม Windows 11 นะครับ อันนี้นี่ฮะ แล้วมันก็มีสเปคด้วยนะ สามารถดูสเปคได้เลย เราให้ดู มันคือเครื่องคอมพิวเตอร์แหละ คิดดูดิ ขับเคลื่อนด้วย AMD Ryzen Z1 นะ Extreme นี่ GPU ก็ใช้เป็น Radeon Graphics นะครับ มันคือเครื่องคอมพิวเตอร์แบบพกพาแต่ว่าเอาไว้สำหรับเล่นเกมแหละ หรือคุณจะใช้ งานด้านอื่นก็ได้นะครับ แล้วถ้าคุณต้องการจะใช้พลังงานกราฟิกที่มันหนักหน่วงกว่านี้ มันก็สามารถต่อ external การ์ดจอได้ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า นี่ครับ ก็อันนี้เป็นชุด ROG Ally ที่มีการต่อการ์ดจอแยกออกไปนะครับ แบบนี้เลยนี่ พอร์ตเมื่อสักครู่ที่เราให้เห็นเห็นไหมเขาก็จะต่อเป็น external การ์ดจอไปสำหรับใครที่อยากเล่นเกมคอมพิวเตอร์ที่ใช้สเปคสูงๆ อย่างจอตัวนี้ที่เขาแสดงอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น 144 เฮิร์ตซ์นะ ไซส์ของจอตัวนี้คือ 38 นิ้วนะครับ นี่ครับคือ ROG Ally ที่ไม่ใช่แค่เครื่องเกม ไม่ใช่แค่เครื่องคอมพิวเตอร์ คือมันผสมผสานทั้งการเล่นเกมและการทำงานใช้งานทั่วไปไว้ด้วยกันนะครับ ปกติแล้วเนี่ย ProArt เราจะเห็นกันเรื่องของเมนบอร์ด แต่ตอนนี้เขามีผลิตภัณฑ์อื่นมา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ์ดจอ เคส และชุดน้ำปิดการ์ดจอครับ ดีไซน์คือสไตล์ ProArt เลยนี่ ตัวนี้เป็น RTX 4070 Ti นะครับอ๋อสวยนะเนี่ย heatsink ดำ โอ้โห เชื่อมต่อด้วย 16 pin นะครับ ขยับมาที่ตรงนี้เป็นชุดน้ำปิด 3 ตอน แต่ว่าเป็นไซส์ใหญ่ขนาด 420 มิลลิเมตรนะครับ ชื่อรุ่นของเขาคือ ProArt LC 420 นะครับ เป็นพัดลม 140 มิลลิเมตร 3 ตัวนะครับ และลักษณะบล็อกของเขา โอ้ มีแสดงโชว์แบบเป็นอุณหภูมิตรงนี้นะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะเปลี่ยนสีหรือว่ายังไงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเมนบอร์ดครับ ProArt แล้วก็เมนบอร์ดเช่นเดียวกันครับ ก็เป็นรุ่น Creator Wi-Fi นะ Z790 เราขยับมาที่ตรงนี้ system ที่เขาประกอบให้ดูนะครับ ก็จะมีการ์ดจอนะครับ แล้วก็ชุดน้ำปิดนั่นเองนะฮะ ก็สำหรับสาย Creator สายการทำงานครับ ก็น่าจะชอบนะ กับ ProArt Series จากทาง ASUS นะฮะเขายังมีเคสด้วยนะครับ อยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวไปดูกัน ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งส่วนนะ เป็น ProArt Station PD 5 ซึ่งเป็นแบบเซตสำเร็จรูปสำหรับสายการทำงานเลยคุณไม่ต้องไปประกอบเองอะนะครับ แล้วก็ทุกอย่างจะใช้งานอุปกรณ์จาก ProArt นั่นเองนะครับ ดีไซน์ฮะก็จะแบบเรียบๆนะ ก็นี่ก็คือทั้งหมดนะครับในส่วนของ ProArt Series นะฮะที่จะมีในส่วนของการ์ดจอแล้วก็ชุดน้ำปิดเพิ่มเข้ามานั่นเองครับสำหรับโซนนี้ครับเป็น TUF นะครับจากทาง ASUS ซึ่งเราได้เห็นกันแล้วนะกับเมนบอร์ดที่มีการซ่อนสายไว้ข้างหลังนะครับโดยเขาจะใช้ชื่อซีรีส์ต่อท้ายว่า BTF คือถ้าเกิดคุณเห็นซีรีส์ BTF ต่อท้ายแบบนี้คือรุ่นที่เป็นเมนบอร์ดที่ขยับพอร์ตไว้ด้านหลัง ตรงนี้ที่มีแสดงเนี่ยมีทั้ง ATX แล้วก็เป็น Micro ATX เลยนะครับ สังเกตครับพอร์ตทุกอย่างจะอยู่ด้านหลังหมดเลยนะฮะนี่ครับ นี่คือ Micro ATX แล้วก็อันนี้คือ ATX นะครับ เอาหยิบให้ดู ข้อดีของมันคือ คุณจะมองไม่เห็นสายที่ด้านหน้าเคสเลย เห็นป่ะ ไม่มีพอร์ต ไม่มีช่องเชื่อมต่อ CPU ไฟเลี้ยง 24 pin ก็ไม่มี แล้วก็ช่องจ่ายไฟของการ์ดจอจะเป็นสล็อตแบบนี้นะครับ นี่แล้วมันก็ไปออกด้านหลังทั้งหมดเลย แล้วก็มี 16 pin เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราวางก่อนนะ แล้วคุณมาดูการ์ดจอครับ การ์ดจอมันก็เลยมีลักษณะแบบนี้ อันนี้คือ PCIe ปกตินะครับ แต่มันจะมีสล็อตสำหรับจ่ายไฟเลี้ยงอยู่ที่ตรงนี้ครับ เห็นไหม นี่ ไม่เห็นชุดจ่ายไฟเลี้ยงตรงนี้เลย เพราะว่ามันไปจ่ายไฟที่ตรงนี้แทน อันนี้คือการดีไซน์ของเขานะครับ แล้วก็อันนี้คือ demo ที่เขาประกอบไว้ให้ คุณก็จะไม่เห็นสายไฟด้านหน้า ไม่เห็นเลยนะครับ เพราะว่าทุกอย่างจะมาอยู่ด้านหลังตรงนี้ เรามาดูกันครับ นี่คือด้านหลังบอร์ด นี่เขาจัดรวบมาอย่างดีแล้วนะ front panel ก็อยู่ตรงนี้หมดเลย นี่ CPU แล้วลองถอยดูไกลๆเห็นไหมมันก็ค่อนข้างเรียบร้อยเป็นระเบียบ นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเคสก็จะต้องรองรับรุ่นที่ต่อสายออกด้านหลังแบบนี้แหละ แต่ว่าจากที่เรามาดูในงาน Computex เนี่ยก็จะเริ่มมีแบรนด์ที่ทำเคส เจาะฝาหลังแบบนี้ให้ลอดสายแบบนี้ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันคือนวัตกรรมใหม่ในอนาคตแน่นอน มาดูว่าจะได้รับความนิยมหรือเปล่า หรือว่ามันจะหายไปนะฮะรอติดตามกันดู จบไปแล้วนะครับกับ Computex 2023 กับบูธ ASUS ROG ครับ ต้องบอกว่าสินค้าใหม่ๆเนี่ยน่าสนใจเยอะมากมายเลยนะครับ และสำหรับที่น่าสนใจที่สุดก็เป็นเรื่องของการจัดเก็บสายนะครับ กับการวาง layout บอร์ดใหม่นะครับมาดูว่าอันนี้คือเป็นการเริ่มต้นเท่านั้น มาดูว่าในอนาคตเนี่ยจะได้รับความนิยมหรือเปล่า หรือว่าไอการจัดเก็บสายแบบนี้เนี่ยมันจะมีแค่รุ่นนี้แล้วหายไป ก็สำหรับใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้ครับ Computex ยังมีอีกหลายคลิปมากมาย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ด้วยครับ